ตำรวจภูธรเมืองขอนแก่น กำลังพล
ฝ่ายปกครอง ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เป็นวันหยุดยาวช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี2กองกำลังผสมในพื้นที่ ร่วมกัน
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 รองเสการบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ฝ่ายปกครอง ภาคีเครือข่ายทุกท่าน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ มีความเป็นห่วงและหน่วย ทำการระดมกวาดล้างอาชญากรรมทุกประเภท ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ เพื่อเป็นการป้องกัน เนื่องด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ ก็ ให้จัดให้มีการระดม กวาดล้างจัดให้มีการปล่อยแถวระดมกวาดล้าง พร้อมกันทั่วประเทศนะฮะ ในส่วนของขอนแก่นเราก็มีการจัดอยู่ที่ ตำรวจภูธรภาค 4นะฮะ ในการระดมกวาดล้างในครั้งนี้ก็ทำครอบคลุมในทุกมิตินะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ลักวิ่งชิงปล้นรวมถึงวัด อาวุธ นะอาวุธสงครามวัตถุระเบิดอะไรต่างๆตามนะทั้งทุกรูปแบบนะครับ รวมทั้งคดีค้างเก่าหรืออะไรต่างๆก็จะมีการระดมกวาดล้าง ในเรื่อง ดังนี้เพื่อเป็นความ ปลอดภัยด้านชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนะฮะซึ่งในช่วงนี้เรา เน้นเริ่มแล้วเราจะเริ่ม ทั้งในด้าน การป้องกัน ทรัพย์สินนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการมุ่งเน้นคือการ อำนวยความสะดวกด้านการจราจรนะฮะรวมถึง อุบัติเหตุ ที่ทำให้ผู้บาดเจ็บทั้งเสียชีวิตต่างๆเนี่ย ซึ่ง ได้ดำเนินการ มีการตั้งด่านตรวจมีการตรวจวัดแอลกอฮอล์ตรวจจับวัดความเร็ว การไม่สวมหมวกกันน็อกอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะเราทำครอบคลุมในทุกมิติครับ ซึ่งในช่วงนี้จะเป็นพิเศษหน่อย นะเราจะไปเข้มกันในช่วง สงกรานต์ นะครับ